นี่คือรถเกี่ยวหญ้าไฟฟ้าอัตโนมัติ บริษัท Lely ในเนเธอร์แลนด์ได้พัฒนาเครื่องจักรนวัตกรรมใหม่ที่ชื่อว่า Lely Exos ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อตัด และขนส่งหญ้าสดไปยังคอกวัวโดยอัตโนมัติ เครื่องจักรนี้มีคุณสมบัติล้ำสมัย เช่นระบบตัดหญ้าแบบใบมีดคู่ที่กระตุ้นการงอกใหม่ของหญ้าอย่างรวดเร็ว พร้อมกับหัวฉีดปุ๋ยน้ำที่อยู่หลังแถบตัดหญ้า เพื่อจ่ายปุ๋ยลงสู่ดินอย่างแม่นยำ Exos มีระบบนำทางด้วย GPS สำหรับการทำงานนอกอาคาร และใช้เซ็นเซอร์อัลตราโซนิกเพื่อขับเคลื่อนภายในโรงเรือนนอกจากนี้ยังติดตั้งกล้องด้านหน้าและหลัง เพื่อช่วยปรับลดความเร็วและหยุดเครื่องตามความจำเป็น ส่วนการขนส่งหญ้าจะดำเนินการผ่านสายพานที่ทำหน้าที่เหมือนพื้นบังเกอร์ ที่มีระบบชั่งน้ำหนักสำหรับตรวจสอบผลผลิต Exos ยังมีการขับเคลื่อนล้อด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแต่ละล้อ โดยใช้ยางที่กว้าง 500 มิลลิเมตร และแรงดันต่ำที่ 0.8 บาร์ เพื่อป้องกันไม่ให้ทำลายพื้นผิวดิน ทั้งนี้เครื่องจักรนี้ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าที่ประหยัดพลังงาน โดยชุดแบตเตอรี่และระบบควบคุมถูกจัดวางในตำแหน่งต่ำกลางเครื่อง นี่ถือเป็นก้าวใหม่ในอุตสาหกรรมปศุสัตว์ที่เน้นทั้งการดูแลสิ่งแวดล้อม และความยั่งยืน